เวลาที่ล่วงเลยนั้นทำให้คนเปลี่ยนไป สิ่งหนึ่ง ในใจ ยังไงก็ไม่เปลี่ยน ก็คือความรักที่มีต่อเธอ จะมันคงอย่างนี้เหนือกาลเวลา มากยิ่งกว่าอะไร ต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้ ไม่มีวันจะแปลหรือน้อยลงไปตามเวลา ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรกระหน่ำ แต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป คนเราถ้าคู่กันไม่ว่าอะไรเปลี่ยนไป สิ่งหนึ่ง ในใจ ยังไงก็ไม่เปลี่ยน ก็คือความรักที่มีต่อเธอ จะมันคงอย่างนี้เหนือกาลเวลา มากยิ่งกว่าอะไร ต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้ ไม่มีวันจะแปลหรือน้อยลงไปตามเวลา ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรกลัน
เมื่อไหร่คุณชายจะมาสักทีเนี่ย รอนานแล้วนะเนี่ย
ให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป
นัดไม่เป็นนัดเลยอ่ะ
แม้ จะต้องรอไม่รู้ว่านานเพียงใดก็จะไม่ท้อ
คุณชาย
เอาของขวัญ
เพียงมี
มาช้าจัง
รอนานไหมครับ
สู้ต่อไป
นานสิคะเนี่ย รอจนตัวดำหมดแล้วเนี่ย ร้อนก็ร้อนอ่ะ
ดำอยู่แล้วไม่ใช่เหรอของขวัญ
บ้าจริงคุณชายชอบพูดเล่นหยอกจริงๆเลยอะ
ไม่เจ็บ
คุณชาย คุณชายวันนี้คุณชายรู้เปล่าของขวัญนัดคุณชายมาทำอะไร ให้ทาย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 
ให้ไปช่วยขัดส้วมเปล่า
ไม่ใช่ค่ะ คุณชายพอดีว่าของขวัญต้องไปออกงาน
เออ
แล้วทีนี้ ในงานต้องเต้นรำ
เต้นรำ
ใช่ค่ะ เต้นรำไม่ใช่รำไทยค่ะคุณชายเอามือลงเอามือลงเอามือลงเออนั่นแหละค่ะ
อ๋อ ร
แล้วทีเนี้ยของขวัญยังไม่ถนัดเลย คุณชายช่วยเป็นเกียรติให้ ซ้อมให้ของขวัญได้ปะ
ำได้สิ
อุ้ยใจดีจังเลยอ่ะงั้นมาเริ่มกันเลยนะคะ
เอาเลยเอาเลย สาบานว่าเธอเต้นไม่เป็น
สาบานคุณชายสาบานสาบานนี่ค่ะมั่วๆไป
เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ แต่ว่าชายไม่ใช่แนวนี้ ชายไม่ใช่แนวนี้
แล้วคุณชายแนวไหนอะ
ของชายมันต้องแบบนี้
3 4